ทำใจให้สงบ ยามที่เราสงบใจ เราก็สงบความคิด สงบ อารมณ์ สงบความรู้สึก สงบจิตใจ ถ้าหากเราไม่สงบ เราก็มีเรื่องให้คิด อยู่ตลอดเวลา เพราะคนเรานั้น เรื่องที่ต้องคิดนั้นจริงๆแล้ว ถ้าเป็นเรื่องที่มีสาระ มีประโยชน์ เป็นเรื่องบุญกุศลเรื่องความดี จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ใช้ศรัทธา ก็ใช้ธรรมะล้วนๆ แต่ถ้าใช้ความคิดนี่มันใช้เจตนาเป็นกรรมนะก็หมายว่าเราใช้กรรมไปเรื่อยๆขณะคิดก็ทุกข์ กำลังคิดก็ทุกข์ คิดแล้วคิดอีกก็ทุกข์ นี่เขาเรียกว่าใช้กรรม แต่ถ้าเราใช้ธรรมะ เราใช้ศรัทธา ใช้ความเลื่อมใส ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ใช้ความอ่อนโยนอ่อนหวาน ใช้สติ ใช้สมาธิ อันนี้จะทำให้เราไม่ต้องใช้กรรม เขาเรียกว่าใช้ธรรมะ วันๆนี้เราก็ดูว่าเราใช้กรรม คือมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม หรือว่าเราใช้ธรรมะ ถ้าเราใช้ธรรมะอาจจะเป็นเรื่องของความศรัทธา ความเพียร สติ สมาธิ ปัญญา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราไม่เครียด ให้เราสงบ ให้เราสว่าง ให้เรา สบาย ให้เราผ่อนคลาย แต่คนเราที่ทุกข์ที่เครียดก็เพราะคิด เครียดกังวลวิตกกลัวห่วง ซึ่งก็เรียกว่าใช้กรรม นะท่านจึงบอกให้เราใช้ธรรมะ เพราะการศึกษาธรรมะต้องใช้ธรรมะ ไม่ใช่ว่าไปใช้กรรมอยู่ คนเราชอบใช้กรรม นะไม่รู้เป็นเพราะว่าสนุก หรือว่าชอบ หรือว่าเห็นเป็นของเล่น จริงๆแล้วเราใช้ธรรมะกันก็ได้นะเพราะธรรมะมีเยอะ นะเราลองใช้ความศรัทธา ความเลื่อมใส ที่สำคัญที่สุดศรัทธาเลื่อมใสมีสติ เมื่อเรามีศรัทธามีสติ นะ ช่วยให้เรามีสมาธิ ช่วยให้เรา มีความเพียรละ จริงๆแล้วเราควรที่จะละกรรมเนาะละกรรมแล้วก็เจริญธรรม เพราะการละกรรมและเจริญธรรมเนี่ยทำให้ชีวิตเราปล่อยวาง ทำให้เราไม่ยึดติด ทำให้เราไม่อาฆาตพยาบาท ไม่ให้เราโกรธเกลียดกลัวรักชัง โหดร้ายกับใคร เพราะว่าท่านให้เว้นกรรมนะแล้วก็เจริญธรรม การเจริญธรรมก็หมายความว่าให้เรา สงบใจ นะ เมื่อเราสงบใจมีศรัทธามีความเพียรมีสติ ก็ยับยั้งชั่งใจ นะ เลิกปรุงแต่ง เลิกวิตกกังวล เลิกว่าร้ายกล่าวร้ายหรือว่าทำร้ายผู้อื่น เพราะลำพังที่เราใช้กรรมแต่ละวันแต่ละขณะนี่ ก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่อย่างนี้ซ้ำซ้อนซ้ำซากวนอยู่กับความทุกข์ วนอยู่กับเจตนากรรม เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ธรรมะนะคือการฝึกสติ นะฝึกสติแทนที่จะไปฝึกกรรม ฝึกสติฝึกสมาธิฝึกเดินจงกรม นะฝึกแผ่เมตตาฝึกให้ทาน ซึ่งมันจะดีกว่าการที่เราไปใช้กรรมเอาแต่คิดคิดคิดหาวิธีแก้ไข แก้แค้นหรือว่า จะวางแผนกลับกอกปิ้นปอกหลอกลวงอย่างไร ซึ่งมันให้เป็นกรรมหมดเลย เราก็มาฝึกแผ่เมตตาให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่างเงี้ย มันจะดีกว่า ที่เราจะไปคิดฆ่าเขาว่าร้ายเขากล่าวร้ายเราเขาทำร้ายเราเขาหาเรื่องกลั่นแกล้งเราเราต้องเอาคืนต้องแก้แค้นต้องจัดการ อันนี้แสดงว่าเป็นกรรมละ ท่านจึงบอกว่าให้เราเว้นอย่าไปเจริญกรรม มาเจริญธรรมแทนเมื่อเราเจริญธรรมชีวิตเราก็เป็นธรรมธรรมะบริสุทธิ์ ยิ่งเราเจริญธรรมได้สมบูรณ์แบบ ชีวิตเราก็จะ มีชีวิตที่ มีความสุข เพราะทุกวันนี้คนเรามีความทุกข์เพราะว่าเจริญกรรม ไม่เว้นกรรมแต่เจริญเรียกว่ากรรมก็ไม่เว้น จริงๆแล้วเราต้องเว้นกรรมนะเว้นกรรมแล้วก็เจริญธรรม เช่นแผ่เมตตาให้เป็นสุขนะให้ทานรักษาศีลภาวนา ซึ่งการที่เรา ทำอย่างนี้นะเป็นสิ่งดี เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเรานั้นไม่ต้องมีศัตรู ไม่ต้องมีเวรไม่ต้องสร้างกรรม คนเราบางครั้งการสร้างชีวิตไปด้วยสร้างกรรมไปด้วยสร้างงานสร้างเงินสร้างชีวิต สร้างครอบครัวสร้างฐานะก็สร้างกรรมควบคู่กันไปด้วย ซึ่งมันผิดมันผิดต่อความเป็นจริงที่ว่าชีวิตจริงๆทุกคนจะไม่ต้องสร้างกรรม สร้างธรรมพร้อมกับการสร้างความรู้สร้างงานสร้างเงินสร้างครอบครัวสร้างชีวิตได้ใช้ธรรมะแทนเอาธรรมะควบคู่ กับการสร้างสิ่งต่างๆเพราะว่ากรรมนั้นมันให้ผลเป็นความทุกข์ให้ผลเป็นความเร่าร้อนเป็นความดิ้นรนเป็นความกระวนกระวาย เราก็เลยมาดูว่าวันๆเราสร้างธรรมหรือว่าสร้างกรรมเนาะ ถ้าเราสร้างธรรมชีวิตเราจะไม่กังวลวิตกจะไม่เครียดจะไม่ซีเรียสจะไม่มี ความทุกข์ นะหรือว่า บางทีเราสร้างธรรมคนอื่นสร้างกรรมกับเราก็มีเนาะ ถ้าสร้างธรรมด้วยกันก็ ช่วยกันนะ ช่วยกันพายช่วยกัน ถ่อกันไป และอีกคนหนึ่งสร้างกรรมก็มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอันนี้ก็จะมีอยู่เหมือนกัน นั่นก็อย่างน้อยเราก็ไม่เป็นภาระใครเราสร้างธรรม เราสร้างธรรมะขึ้นมาในตัวในตน แล้วถ้าเราไปเจอกรรมล่ะคนที่เขาสร้างกรรมมาเบียดเบียนเราทำไง เราก็ต้องอดทน นะอโหสิ แล้วแล้วไปไม่ต้องไป ต่อกรรมกับเขาไม่ต้องไป เนื่องด้วยกรรมกับเขา เราไม่ต้องไปเนื่องด้วยไม่ต้องไปต่อกรรมเราตัดกรรมเสีย ถ้าเขามาต่อธรรมกับเราล่ะเราก็เจริญธรรมด้วยกัน มีเมตตาคิดพูดธรรมด้วยเมตตา มีความกรุณาต่อกันมีความเมตตาต่อกันมีความเสียสละ มีน้ำใจต่อกันเราก็เจริญธรรมกันไป แต่ส่วนมากคนเจริญธรรมจะเจอคนเจริญกรรมควบคู่กันไปด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสรรคัดเลือกดีๆนะอย่ามั่ว นะให้ชัดเจนนะเอาธรรมล้วนๆธรรมบริสุทธิ์ธรรมเต็มร้อยธรรมสมบูรณ์แบบ อย่าไป ทำบ้างกรรมบ้างอย่างนั้นมัน ซับซ้อนเกินไปมันยุ่งยากเกินไปมันเรื่องมากเกินไป เอาก็ทำก็ทำไปอย่างหนึ่งอย่าไปเอากรรม คือเอาให้มัน จริงๆเอาทำจริงๆเอาทำสมบูรณ์แบบเอาทำที่ ได้ผลนะ ท่านเราก็เว้นกรรมการที่เราจะเดินธรรมได้โดยส่วนเดียวก็คือการต้องเว้นกรรมการเว้นกรรมก็คืออย่าไปเพ่งได้อย่าไปเพ่งพยาบาท อย่าไปเพ่ง ปองร้าย หรือว่าพูดร้ายทำร้ายใคร ให้มีความสำรวมนะให้มีสติ เมื่อเราสำรวมเรามีสติ นะเราก็จะสามารถที่จะ พูดได้เต็มปากเต็มคำนะสามารถที่จะ แผ่เมตตาได้เต็มใจ นะหรือว่าให้อภัยได้เต็มหัวอก หรือว่ามีความเสียสละเต็มกำลังใจ ก็เลยไม่ต้องไปมองที่กรรมแต่ให้มองที่ธรรมคือ มันไม่แน่ มันอนิจจัง มันยึดติดไม่ได้มันไม่ใช่ของเรา นะ แล้วเราก็จะ มองอะไรที่เป็นธรรมะเป็นอย่างเดียว ถ้าเรามองเป็นกรรมก็กระทบกระทั่งกันตลอดแหละแค่ความคิดก็สร้างกรรมแล้วท่านก็เลยมองเป็นธรรมเมื่อมองธรรม มันก็จะเข้าใจธรรมเห็นธรรม แต่ถ้ามองกรรมมีสงสัยลังเล ไขว้เขวอ่อนอกอ่อนใจเหนื่อยกายเหนื่อยใจซึ่ง ธรรมะไอ้กรรมเนี่ยมาจาก เร่าร้อนแผดเผานะให้เราเร่าร้อนจน เหือดแห้งนะให้เราไม่สบายทั้งกายและใจ ก็เปลี่ยนจากการมองกรรมมาเป็นมองธรรม ธรรมะล้วนๆนะธรรมะที่บริสุทธิ์ธรรมะที่ รักษาตัวรักษาใจนะรักษาธรรมธรรมรักษาเราฉะนั้นทุกคนเนี่ย ก็มองที่ธรรมเป็นหลักนะ มองธรรมเอาธรรมเป็นใหญ่อย่าเอากรรมเป็นใหญ่นะสุขังเสติ